สวัสดีทุกคนทุกท่านที่อยู่ช่องแม่จัดให้ ชาแนล นะครับวันนี้เราก็กลับมากับ Bike of Tail นะครับ ใครอยากเล่นตามก็ add ผมมาได้นะครับ ผมชื่อ GOP-9271 นะครับ ใครอยาก add ก็ add มาเลยครับ เดี๋ยวผมรับหมดนะครับ ก็คอมเมนต์กันมาก่อนนะทุกคนว่าคุณชื่ออะไรนะ ผมจะได้รับถูกนะครับ โอเค เราไปดูคลิปกันเลยนะครับ ทุกคน จังหวะนี้เราก็โดดข้ามมาข้ามไปนะครับ จังหวะนี้เราก็ ไปได้แล้วจักรยานมังกรก็ตึงที่สุดใน3โลกคนดูแล้วก็รู้กันอยู่นะคุณรู้ว่ามันแรงที่สุดใน3โลกนะคุณดูเราไม่ต้องสนใจแล้ว แรงเกินก็ไม่ดีนะคุณดูจักรยานมังกรอ่ะ นี่ก็แรงเกินบางทีอ่ะ อันนี้ก็แรงเกินจริงนะคุณดูผมบอกเลยว่าจักรยานมังกรนี่แรงที่สุดในเกมนะผมบอกเลย กับจักรยานสีฟ้านะ อ้าวทำไมเมาส์มันดีเลยจังวะเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยว มันปรับเมาส์ไม่ไหนวะในโรบอกทุกคนเมาส์มันต้องลื่นๆอะไร เดี๋ยวต้องลื่นๆนะคุณดูเดี๋ยวผมปรับเมาส์นะ ความตึงกับเมาส์อ่ะโอ้ ไม่มีภาษาไทยหรอกคุณรู้ทำไมเราไม่เปิดภาษาไทยล่ะ เอากลับแล้วนะทุกคนนะ วันนี้เราก็ไปเลยนะคนเราไม่ต้องสนใจแล้วความตึง ก็ไม่มีอะไรตึงขึ้นเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะค่อยๆไปนะครับสูตรเดิมเมื่อก่อนนี้นะสูตรเดิมที่เราใช้เมื่อก่อนนี้ก็คือค่อยๆไปนะครับถ้าเรารีบเนี่ยเดี๋ยวมันจะตกครับ เนี่ยอันนี้เราก็ไปได้แล้วคุณรู้นะ ทำไมเราตกตลอดฝีมือเราหายแล้วครับทุกคน คนที่ดูผมมาคุณรู้ก็จะรู้นะครับว่าผมตึงแค่ไหนเอามันตึงยังไงวะทุกคน นั่นนะเดี๋ยวผมไป สุ่มสปินก่อนนะครับ สุ่มยังไง อ๋อ
ดูเสียงเกมหน่อยดิเสียงเกมขึ้นขนาดกันเลย
เสียงเกมอะไร
เสียงเกมที่ตั้ง
เสียงเกม volume เหรอ
เอาครึ่งเดียว
เอาขึ้นขีดเดียวเหรอ volume เหรอนี่เหรอ ใส่สุด
ครึ่งเดียวดิครึ่งหรือจะครึ่งไหมล่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครึ่งหนึ่งของ10ก็1 3แค่นี้พอคุณดูเดี๋ยวมันเยอะเกินนะ มาต่อเลยคุณดูมา เรารอรีเกมเลยก็ได้นะตอนนี้เพราะว่ายังไงแล้วก็ผมน่าจะผ่านด่านนี้ไม่ได้ทุกคน คือมันผ่านได้เว้ยแต่คือผมกากเองเว้ย แล้วนั่นนะเดี๋ยวผมดูก่อนร้านค้ามีอะไรที่ขาย อุ้ยน่าสนใจนะคุณดู อุ้ยนี่น่าสนใจจักรยานบราซิลนะคุณดูผมอยากได้อยู่นะ เดี๋ยวผมเก็บเงินรอเลย 3,000 ใช่ไหม รอเลยพี่จัดน้อง คุณดูเราผ่านได้นะผ่านตอนที่มันเหลือ1 วิสุดท้ายนี่ก็ไม่เอานะคุณดูนะ เราก็เตรียมตัวไปเลยนะคุณดูรถมันแรงอยู่แล้วรถมันแรงอ่ะ คุณเข้าใจมันรถมันแรงนะครับ รถเรามันแรงนะทุกคนเราไม่ต้องสนใจแล้วนะรถเรามันแรงเกิน จังหวะนี้รถมันแรงจริงคุณดู โอ้ยแรงเกินอันนี้ก็แรงเกิน รถมันแรงจริงคุณดูเราไม่ต้องสนใจรถมันแรงจริง รถมันแรงจริงนะรถมันแรงจริงคุณดูเราไม่ต้องสนใจอะไรแล้วเพราะรถเรามันรถระดับ OP ระดับตำนานนะคนดูระดับมังกรอ่ะเราอ่ะมังกรก็คือเทพเจ้านะ เทพเจ้าก็คือมังกรนะทุกคนไม่ต้องสนใจแล้ว
เช้าต้องอีกตะกร้าหนึ่ง คือถุงเท้าเต็มพื้น
แป๊บนึงนะเดี๋ยวใช้ step ก่อน เรา
ก็ซักอยู่
ต้องใช้ step นะคนดู
ซักตอนไหน
ตอนนี้
โอ้ย
อ่ะซักตอนนี้แล้วมันจะ
แป๊บนึง
ตากนี่พรุ่งนี้เช้าไปตากแป๊บเดียวมันจะได้แห้ง
ทุกจังหวะนี้ไปคุณดูไม่ต้องสนใจนะคุณดูนะ
เร็ว
จังหวะนี้เราก็ไปอย่างเดียวนะคน จังหวะนี้เราก็ไปอย่างเดียวคุณดูเกือบแล้วไง ก็ ตึงอ่ะเข้าใจไหมครับคุณดูเรามันตึงที่สุดในเนปาลแล้วนะ ประเทศบราซิลอะไรเงี้ยก็ยังสู้เราไม่ได้คุณดู ก็แบบผมตึงอ่ะ แป๊บนึงนะคนมันผมเพิ่งบอกว่าตึงใช่ไหมเมื่อกี้นี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับมันตกนะครับ เดี๋ยวมันต้องใช้เมาส์นี้สูงครับเมาส์เราต้องดีจริงนะอันนี้ สลับไปครับ สลับไป ชิดซ้ายรัวๆครับคน ชิดซ้าย มึงต้องชิดซ้ายนะคุณดูนะ ชิดซ้าย ชิดซ้ายรัวๆเลยนะคนดู ไม่ต้องสนใจแล้วคุณดู เอาใหม่ครับ เว้ยนี่ก็แรงเกินคุณดูใจเย็นดิ คือแบบรถเรามันแรงอ่ะเราก็เข้าใจเพราะว่ารถเรามันระดับ OP เทพเจ้าไง สวย สวยครับคุณดูไปเลย คุณดูไปเลย อันนี้ก็แรงเกินอีกแล้วนะครับคุณดูคือแบบผมไม่เข้าใจกับรถตัวเองเหมือนกันนะครับว่ามันต้องแรงด้วยนะก็คือมันแบบแรงปกติไม่ได้หรอครับเกมมันก็ต้องแรงเกิน นี่แรงจริงคุณดู ไปทีละสองอย่าง เดี๋ยวเราจะตามที่หนึ่งได้อยู่นะทุกคนเหมือนเราจะตามได้อยู่ จังหวะนี้เราก็เฉิดฉายมาลายสีด้วยนะคนดู จังหวะนี้เราเฉิดฉายไปคนดูเราไม่ต้องสนใจใครแล้วจะว่าเรามันต้องตึงที่สุดในเนปาลนะคุณดู แป๊บนึงนะคุณดูเมื่อกี้นี่มันเสียศูนย์นะ ก็คือแบบผมกด spacebar เร็วเกินนะ เดี๋ยวค่อยๆไปก่อน คืนนี้ปุ๊บสวยคืนนี้ต่อปุ๊บ ปุ๊บ เดี๋ยวอันนี้ผมเคยผ่านได้อยู่ผมต้องใช้ step โดดรัวๆนะ มันเกือบมารับเราได้นะคุณดู โอ้ยผมเศร้าอ่ะ วันนี้มัน วันนั้นใจเย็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 นคุณดูเดี๋ยวเราก็ผ่านไปได้นะคุณดู เฮ้ยทำไมมันหมุนเร็วจังอะเกมบั๊กปะเนี่ย ผมว่ามันก็ไม่ได้มันจะหมุนเร็วอะไรขนาดนั้นนะคุณดูเกมอะ เกมก็เอาเราเกินนะคุณดู โอ้โหเกมหมุนอะไรเร็วขนาดนั้นครับ ผมว่าเกมมันเริ่มแปลกๆแล้วนะ โอ้ ยอมได้ไหมครับผมไม่ไหวจริงครับ คือแบบมันเร็วเกินอ่ะ เนี่ยคือแบบมันหมุนไปอ่ะคุณดูจะให้เราตั้งสติยังไงครับ มันต้องแบบเร็วจริงนะคุณดูมันถึงจะเร็วจังอ่ะ เกือบได้คุณดู เราต้องมาแรงๆนะคุณดูผมว่านะเราต้องมาแรงๆคุณดูมันถึงจะมาจริง แรงจริงคุณดูแรงจริงผมบอกเลยให้มาแรงๆมาแรงมันถึงจะตึงแล้วคุณดูผมเพิ่งรู้นะ อันนี้มันต้องแบบโดดจริงโดดจังนะคุณดู เดี๋ยวใจเย็นดิ ใจเย็นก่อน บอกให้ใจเย็นก่อนไง บอกแล้วมันต้องใจเย็นนะคุณดูถ้าเราไม่ใจเย็นมันก็จะไม่ได้นะครับ คุณเข้าใจผมใช่ไหมใจ สวย โอ้ย โอ้ย เศร้า เศร้าโอ้ยโดนนิดเดียวเองนิดเดียวก็ไม่ได้เหรอจอน จอน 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 วันนี้ผมไปแล้วผมโดด แล้วค่อยไปนะทุกคนคือด่านนี้มันยากครับมันยากนะครับ เราต้องผ่านให้ได้ครับ ยอมได้ไหมครับ เกมคือผมยอมเลย ผมยอมอันนี้ผมยอมจริงผมไม่ไหวจริงนะ เราอ่อนให้เขาไปก่อนเลยนะครับคุณดูเดี๋ยวเราก็ไปตามนะคุณดูวะ ยังไงจักรยานมังกรแล้วมันก็แรงที่สุดในโลกอยู่แล้วนะเห็นไหมทุกคนจักรยานปกตินะแรงไม่เท่าจักรยานมังกรนะเห็นไหม จังหวะนี้ผมก็ไปแรงจริงอะเวแรงอะคุณดูเข้าใจเวแรงไหม เนี่ยคุณดูเห็นไหมเราอ่อนให้เขาอะสุดท้ายเราก็แซงเขามาได้กันหมดนะครับทุกคนอ้าวเกมค้างเนี่ยทุกคนดูนะทุกคนดูนะ เขาแซงเราใช่ไหมเดี๋ยวเราก็แซงเขาให้ดูคุณดูก็น่าจะเห็นนะ ดูนะเดี๋ยวผมแซงเขาให้ดูเลย นี่ก็แรงเกินความจริงอะ ใจเย็นมากเลยเดี๋ยวผมผ่านให้ดูนะคนดู อันนี้มันต้องมาช้าๆหน่อยนะ มาแรงเกินไม่ดีนะคนดูมันจะเสี่ยงต่ออันตรายโลกนะ จังหวะนี้เราก็แรงจริงดูแรงจริง แรงจริงนะคนดูเราต้องใช้สติเราใช้สมาธิทุกคนดู เราค่อยๆไปนะคนดูแต่มันก็แรงจริง อุ้ยอุ้ยอุ้ย อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเราจะตามที่หนึ่งได้แล้ว เราจะตามที่หนึ่งได้นะคุณดูคิดว่าเราจะตามที่หนึ่งได้นะคุณดูสวย จากทรงแล้วน่าจะตามที่หนึ่งได้อยู่คุณดู เฮ้ยโดดขึ้นไป นั่น โหโดดไม่ได้อ่ะโอ้โหอะไรอ่ะ นี่นะทุกคนเดี๋ยวไม่ต้องใช้สเต็ปนะ อันนี้ไม่ต้องโดดก็ได้นะทุกคน เรามันเวแรงทุกคนเรามันเวแรงนะ อันนี้ยังไงผมก็โดดข้ามง่ายๆครับคนดูมันง่ายจัดเลยเนี่ย โอ้โหนี่ง่ายจัดเลย ฟึบเลย ฟึบอ้าวไม่ฟึบละอุ้ยติดรั้ว จังหวะนี้เราฟึบฟับฟึบฟับเลยนะคุณดูนะ นี่เห็นไหมเราแซงแล้วนะ เครื่องบินนี่ก็ง่ายๆนะคุณดูนะ ง่ายๆครับ ง่ายๆเราแค่ต้องใช้สเต็ปนะครับคุณดูนะ ใช้สเต็ปไว้ก่อนนะคุณดูนะ แป๊บนึงนะทุกคนอันนี้ไม่ต้องใช้สเต็ปเหมือนกันนะครับคุณดูนะ เราจะมาเวแรงเหมือนเมื่อกี้ไม่ได้นะเพราะว่ารถเรามันก็แรงอ่ะผมก็พูดอย่างนั้นอ่ะ แต่เราก็ต้องแบบผ่อนไว้บ้างนะคุณดูเพราะว่ารถเรามันแรงเกินไง รถเรามันแบบสี่สูบแต่งคุณดูเข้าใจไหม แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวผมจะผ่านด่านนี้ให้คุณดูนะ อ้าว
ถ้าหล่นแล้วขอแป๊บนึงหล่นแล้วขอแป๊บนึง ไหนเวลากดเมาส์กดตรงไหนบอกชี้บอกพ่อดิ USB Camera อยู่ไหน
ไม่มีฮะ
ไม่มีเหรอ ทำไมไม่มีอ่ะตอนนั้นทำไมมี USB Camera ที่พ่อว่าทำไมมันบันทึกเสียงได้ตอนนั้นนะ
จำไม่ได้ ที่คุณบอกว่า
ที่ตอน เรากดดูอ่ะ
เรากดนี้ป่ะ เรากดนี้ป่ะ